จะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามกิจกรรมนะคะ เชิญสิ่งของพระราชทานให้ความช่วยเหลือนะคะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดพิษณุโลกเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยณบ้านเลขที่ เก้าสิบแปด หมู่ที่ สี่ ตำบลชุมแสมสงคราม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกโดยมีนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกปลัดจังหวัดพิษณุโลกหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิษณุโลกพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายอำเภอบางระกำหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีอันนำมาซึ่งความปลาบปลื้มต่างปิติยินดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎร ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน ยี่สิบสอง รายในพื้นที่ เจ็ด อำเภอประกอบด้วยอำเภอชนแดน หก ราย อำเภอหล่มเก่า สี่ ราย อำเภอหนองไผ่ สาม ราย อำเภอวิเชียรบุรี สอง ราย อำเภอบึงสามพัน หนึ่ง ราย อำเภอหล่มสัก หนึ่ง ราย และอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ห้า ราย โดยมีผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ และนายอำเภอผู้แทนผู้ประสบภัยเข้ารับสิ่งของพระราชทาน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมพิธีเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบอัคคีภัยและสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชน ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวเย็นส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโปรดให้สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชุดไปมอบแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวเย็นในพื้นที่อำเภอเขาค้ออำเภอหล่มเก่าและอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นโดยมีนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้รับมอบพร้อมด้วยนายอำเภอเขาค้อนายอำเภอหล่มเก่าและนายอำเภอน้ำหนาวเป็นผู้แทนประชาชนร่วมรับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานในครั้งนี้เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ต่อไป ปิดท้ายกันที่จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย จากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี โดยมีนางวัชราพรแตงหมีปลัดจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานปภจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมลงพื้นที่และมอบเงินช่วยเหลือดังกล่าวจำนวนหกราย ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ นั่นได้แก่อำเภอท่าตะโกจำนวนสองราย อำเภอพยุหคีรีสามราย และอำเภอเมืองนครสวรรค์หนึ่งราย